ม่านจีบเอกลักษณ์ของเขาเลยรางสมัยใหม่จะเป็นราง M หรือรางไมโครเวลาลูดจะค่อนข้างลื่น ลูกค้าค่อนข้างกังวลเรื่องของแสงทางเซลล์เราก็เลยแนะนำให้ขยายขนาดความกว้างผ้าม่านให้ oversize สักนิด สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาพบกับผมบุ๊คครับ PS Decor ฮะ วันนี้พามารีวิวงานผ้าม่านอีกหนึ่งผลงานนะครับ จริงๆเรามีติดตั้งกันทุกวันนะฮะ กรุงเทพปริมณฑลวันหนึ่งก็ 3 4 5 6 ไซส์แล้วแต่วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทีมงานเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับหนึ่งในหลายๆไซต์งานของวันนี้แล้วผมก็มีโอกาสมาตรวจงานส่งลูกค้าก็มารีวิวเป็นไอเดียให้ลูกค้าทางบ้านที่กำลังจะตกแต่งผ้าม่านอยู่ด้วยนะครับ แต่ก่อนจะพาไปรีวิวนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้เราไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆ ของทาง PS Decor ที่จะเอาผลงานสวยๆ มาโชว์กันนะครับ ที่นี่คือโครงการหมู่บ้านพัดสอนดอนเมืองทูปะเตมีนะครับ อยู่แถวๆ ใกล้ๆสนามบินนะครับ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นนะครับ แต่ว่าภายในการตกแต่งของลูกค้าถ้ามองดูรอบๆเนี่ยลูกค้าตกแต่งเป็นสไตล์กึ่งกึ่ง Japanese หรือบางคนก็เรียกว่ามูจิหรือ homey ก็ได้เรียกได้หมดไม่ฉูดฉาดนักนะครับกับผ้าม่านวันนี้ที่ทางทีมเซลล์เรามาแนะนำให้ลูกค้าก็คือม่านจีบเป็นแบบที่ฮิตกันที่สุดแล้วแล้วก็เห็นกันบ่อยที่สุดนะฮะมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าม่านจีบของเราจะไม่ได้อัดจีบเหมือนเมื่อก่อนนะครับสังเกตว่าลอนของเขาเนี่ยไม่อัดจีบก็เรียงลอนได้เพราะว่าผ้าสมัยนี้มันต่างไปจากเมื่อ 7-10 ปีก่อนที่ผ้ามันเป็นแจ็คการ์ดเป็นเนื้อแข็งมันต้องอัดจีบมันถึงจะอยู่นะฮะแต่เดี๋ยวนี้ผ้ามันทิ้งตัวเป็นผ้าเนื้อนุ่มขึ้นเป็นโพลีเอสเตอร์แค่รีดจับลอนดีๆใช้ช่างเราที่มีความชำนาญหน่อยเนี่ยมาแขวนก็จับลอนรีดอีกทีเนี่ยมันก็จะขึ้นลอนแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากอัดจีบแจ้งได้นะม่านจีบเอกลักษณ์ของเขาเลยรางสมัยใหม่จะเป็นราง M หรือรางไมโครแบบนี้รางจะไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็เวลาลูดจะค่อนข้างลื่น เดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องใช้พวกด้ามจูงหรืออุปกรณ์ช่วยใดๆแล้วเราสามารถใช้มือเราเนี่ย manual อย่างนี้ได้เลยนะฮะรางจะค่อนข้างมีความรื่นแล้วก็ติด2ชั้นมีผ้าโปร่งได้ด้วยนะครับเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเขาคือม่านจีบเวลาติดนี่ฮะผมแกะให้ดูเลยชุดนี้พอดีอยู่ไม่ติดฝ้านี่ผมแกะให้ดูเลยแกะง่ายมากนะครับเนี่ยเรามีตะขอแบบนี้นะฮะเราจะใส่เป็นตะขอสั้นใส่ไว้บังรางเวลาเราปิดม่านเนี่ยมันจะไม่เห็นรางนะฮะเนี่ยเวลาเราติดนะฮะเราก็ง่ายๆเลยครับเป็นตะขอเราก็เกี่ยวเข้าไป ปุ๊บนี่เห็นไหมฮะเวลาติดมันจะบังรางยกเว้นกรณีที่มีหลุมฝ้าหรือกล่องบังรางเราจะเปลี่ยนเป็นตะขอยาวให้มันแขวนอยู่ใต้รางแทนผ้าโปร่งกรองแสงดีมากนะฮะกรองสายตาจากคนภายนอกได้ดีมากไม่เชื่อลองดูแวบเห็นไหมเปิดเข้ามาเคลียร์มากมองเห็นโล่งเลยแต่พอเวลาปิดปุ๊บเห็นไหมครับกรองไปได้ผมว่าเกือบครึ่งเลยนะให้เลือก texture เลือกลายได้แล้ว texture ส่วนใหญ่แน่นทุกตัวเพราะนั้นได้แสง มองเห็นข้างนอกไม่อึดอัด ในขณะที่คนข้างนอกตอนกลางวันนะย้ำว่าตอนกลางวันเนี่ยพรางสายตาจากคนข้างนอกมองเข้ามาในบ้านเราเป็นส่วนตัว จึงทำให้ตอนกลางวันเราแทบไม่ต้องปิดผ้าทึบเลยนะครับใช้ผ้าโปร่งเพียงพอ ชุดนี้พอไม่มีแอร์ปุ๊บเราติดชนฝ้าเลยนะฮะซึ่งบ้านหลังนี้ฝ้าเขา step ไม่เท่ากัน แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ยึดใน step ฝ้าที่ต้องติดตั้งนะครับตรงนี้ก็อยู่ชนฝ้านี้ตรงนั้นก็จะอยู่ชนฝ้าของโซนทานข้าวนะครับเดี๋ยวผมเดินตามไป ตรงนี้นะครับฝ้าจะเป็น2 step เราก็ติด step ที่เตี้ยที่สุดไว้นะครับพู่รวบม่านเกือบลืมบอกพู่สวยๆแบบนี้นะฮะเรายังมีแถมให้ลูกค้าในแพ็กเกจโปรโมชั่นทั้งทาวน์โฮมบ้านเดี่ยว ยังมีนอกจากแถมผ้าโปร่งแล้วเรายังแถมพู่ modern ฮารูฮาลาแบบนี้ด้วยนะฮะสีผ้าม่านลืมบอกไปสีเทาสีขายดีนะครับยังคงเป็นสีขายดีตลอดในช่วงหลายต่อหลายปีที่ผ่านมา เนื่องด้วยบ้านหลังนี้เนี่ยลูกค้าแต่งเป็นสไตล์เรียบง่าย homey Japanese นะฮะเพราะนั้นผ้าที่ลูกค้าเลือกเนี่ยลูกค้าไม่ต้องการให้ texture เยอะฉูดฉาดหรือเงามาก ลูกค้าอยากให้ม่านเป็นเรื่องของการกันแสงเป็น background ให้กับเฟอร์นิเจอร์ดูโดดเด่นขึ้นนะครับ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ลายสไตล์ Japanese สไตล์ของ homey เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกลายไม้ไม้สักไม้ยาง เพราะนั้นม่านมันต้องเรียบๆเพื่อชูตัวเฟอร์ให้เด่นขึ้นนะครับ3ชุดนี้ก็จะเป็นโซนรับแขกโซนทานข้าว ผมเรียกรวมๆว่าเป็นโถงชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับ กลับมาดูด้านในนิดนึงอาจจะมีไม่เยอะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโซนของทางเดินไปห้องน้ำไปห้องนอน แล้วก็ทางเดินไปครัวหลังบ้านนะครับ ก็จะติดเป็นมูลี่ตรงนี้เปิดออกไปเป็นโรงรถนะฮะลูกค้าก็ใช้มูลี่ในการตกแต่งเพื่อให้เข้ากับงานสไตล์ Japanese <laughs> สไตล์แบบ homey หน่อยมูลี่ตอบโจทย์ป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันว่าลูกค้าเลือกตกแต่งเป็นผ้าม่านสไตล์ไหน แล้วก็เน้นฟังก์ชันการใช้งานอย่างไรไปดูกันครับชั้น 2 ครับ ระหว่างเดินขึ้นชั้น 2 นะฮะนี่ครับก็จะมีหน้าต่าง 2 บานนะครับ ลูกค้าก็เลือกที่จะตกแต่งเป็นในส่วนของมู่ลี่ไม้นะครับด้วยความที่เซลล์เราแนะนำว่าตรงนี้บานมันเล็กนะครับใช้ผ้าม่านอาจจะเทอะทะแล้วมันติดมือจับราวบันไดด้วยเป็นผ้าม่านอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะนะครับบวกกับลูกค้าแต่งบ้านสไตล์แบบ homey แบบ Japanese ด้วยมู่ลี่ก็จะตอบโจทย์สีนะครับก็จะ match กับพื้นบันไดพื้นลามิเนตที่โครงการทำไว้ให้ด้วยนะครับเพราะนั้นตรงนี้เลยดูกลมกลืนด้านบนนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องเป็นบ้านเดี่ยวมาตรฐาน 3 ห้องนอนนะครับลูกค้าทำเป็นห้องนอนไว้เนี่ยเพียง 2 ห้องก็คือห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กห้อง master แล้วฝั่งนู้นจัดสรรเป็นห้องทำงาน ก็จะติดวอลเปเปอร์ใส่มูลี่ไว้สวยๆนะครับเป็นมูลี่ไม้เหมือนกัน แวะดูห้องนี้สักนิดในส่วนของห้องนอนเล็กนี่ลูกค้าก็ติดเป็นม่านจัดเต็มจาก ceiling ฝ้าถึงพื้นนะครับทั้ง 2 ชุดเลยเพราะแอร์ลูกค้าน่าจะเลี่ยงติดผนังอื่นนะครับสำคัญสุดเลยคือห้องนอนทั้ง 2 ห้องลูกค้าเน้นเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน คือไม่ใส่ผ้าโปร่งเลยเพราะเน้นปิดทึบเน้นนอนเลือกแบบนี้ได้เช่นกันครับเพราะว่าถ้าลูกค้าคนไหนมั่นใจว่า ด้านบนห้องนอนไม่ได้เปิดโชว์ใครไม่ได้เปิดเอาแสงหรอกปิดนอนอย่างเดียวประหยัดค่าใช้จ่าย save ตรงนี้ได้เน้นผ้าทึบแต่เน้นให้มันสีเข้มหน่อยเก็บแสงหน่อยหรือจะ up spec เป็น black out 100% แล้วเน้นปิดเพื่อพักผ่อนนะฮะก็ได้เช่นกันแบบหลังนี้นะครับตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่ก็จะมีประตูหน้าลูกค้าจัดเต็มเพื่อให้แสงไม่รอดเดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งว่าหน้าต่างใหญ่แค่ไหนนะครับนี่จริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่หน้าต่างแค่นี้นะครับแต่ว่าลูกค้าเลือกที่จะทำเต็มลูกค้าค่อนข้างกังวลเรื่องของแสงด้วยนะครับทางเซลล์เราก็เลยแนะนำให้ขยายขนาดความกว้างผ้าม่านให้ oversize สักนิดปกติผ้าม่านจะวัดออกจากวงกบเนี่ยถ้า standard จะอยู่ประมาณสัก 10-20 เซนแต่เคสนี้ออกมาประมาณสัก 60 เซนได้เพราะนั้นอันนี้เป็นเคสของ oversize แต่ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์เรื่องของการเก็บแสงพอเวลามันชิดเข้าผนังมุมทั้งสองฝั่งเนี่ยปกติผ้าม่านมันจะมีปัญหาว่าด้านข้างแสงจะลอดใช่ไหมฮะตรงนี้จะลดลงไปได้เกือบ 100% เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องใช้ผ้าแบบ black out เลยก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกไอเดียผ้าม่านลอยจากพื้นประมาณแค่2เซนแสงก็แทบไม่ลอดแสงมันเจอแล้วมันก็ตกกระทบลงพื้นมันไม่ได้มากระทบสายตาเราตอนนอนนะฮะข้างบนม่านจีบอย่างที่บอกครับข้อดีของม่านจีบคือแขวนบังรางพอเราแขวนบังรางปุ๊บตัวหัวผ้าม่านมันชิดฝ้าเลยเห็นไหมครับแสงแทบจะไม่ลอดออกมาเลยอันนี้ก็เป็นจุดดีเพราะนั้นห้องนี้เนี่ยบอกเลยว่านอนสบายตาแน่นอนนะส่วน2ชุดนี้ครับหัวเตียงลูกค้าจะวางเตียงตรงนี้2ชุดนี้ก็จะเป็นในลักษณะของม่านหน้าต่างบานเล็กนะครับถ้าเป็นอย่างพัดสอนหลังอื่นๆหรือใน EP อื่นเราเคยไปรีวิวพัดสอนเหมือนกันเนี่ยลูกค้าเลือกใช้เป็นม่านพับก็มีนะครับแต่หลังนี้ลูกค้าอย่างที่บอกครับลูกค้าโจทย์คือเน้นปิดแสงเพราะนั้นม่านจีบจะเก็บแสงได้ดีกว่าม่านพับเพราะม่านพับเนี่ยมันเป็นแผ่นตรงๆข้างๆแสงมันจะลอดเยอะแต่ว่าม่านจีบเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูผืนนี้ละกันเวลาเราปิดเนี่ย นะฮะนี่ ตัวลอนเขาอะครับมันจะโค้งเข้าหาผนังปกติถ้าม่านพับมันจะตึงๆแบบนี้ใช่ไหมฮะแสงมันจะลอดตรงนี้เยอะถ้าเป็นม่านพับแต่พอม่านจีบปุ๊บเนี่ยมันจะมีความเป็นลอนวิ่งเข้าหาผนังมันปิดด้านข้างเกือบหมดเลยเห็นไหมฮะมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่พอเป็นบานเล็กอย่างที่ผมเคยแนะนำไปใน EP ก่อนๆนะครับม่านจีบม่านลอนตาไก่ม่านที่เป็นลักษณะลอนแบบนี้นำมาใช้บานเล็กได้แต่ว่าดีไซน์ปรับประยุกต์เขานิดนึงให้รวบเก็บฝั่งเดียวนะครับเพราะถ้าแบ่งกลางมันอาจจะไม่สวยลอนมันอาจจะเหลือฝั่งละไม่เยอะน้อยมันดูผอมๆไม่สวยเพราะนั้นม่านฝั่งนี้เนี่ยพอบานเล็กเนี่ยครับเห็นไหมฮะรวบเก็บฝั่งเดียวบานนี้ก็เลยต้องรวบเก็บฝั่งเดียวไปด้วยเพื่อให้เวลามองมันดู balance อันนั้นรวบขวาอันนี้รวบซ้ายอันนี้เป็นในเรื่องของเทคนิคการช่วยแนะนำช่วยดีไซน์มากกว่านะครับครบถ้วนกระบวนความสำหรับการรีวิวงานผ้าม่านหลังนี้นะครับในหมู่บ้านพัดสอนดอนเมืองทูปะเตมีแต่ก็ต้องบอกว่าหมู่บ้านพัดสอนที่เป็นไทยบ้านแฝดบ้านเดี่ยวเล็กหรือบ้านแฝดเนี่ย แทบจะทุกพัดสอนในช่วงปีที่แล้วหรือปีนี้เนี่ยเป็นไทยบ้านหน้าตาลักษณะคล้ายกันนะครับเราไปรีวิวครั้งก่อนก็แปลนนี้เป๊ะเลยแต่เป็นม่านตาไก่ถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็จะเป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งในการแต่งบ้านลูกค้านะฮะหลังนี้ก็เช่นกันครับแปลนเดียวกันแต่โจทย์ลูกค้าก็เปลี่ยนไปเราก็พยายามนำมาให้ดูหลายๆไอเดียนะครับแต่ไม่ต้องกังวลครับเรื่องผ้าม่านเป็นงานถนัดของเรานะฮะเรามีทีมงานมืออาชีพทีมเซลล์ไปช่วยให้คำแนะนำคุณลูกค้าถึงที่บ้านเลยกรุงเทพปริมณฑลบริการวัดหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเราไปช่วยให้คำแนะนำคุณลูกค้าได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับทั้งในช่องทางทั้ง LINE ทั้ง Inbox ใน Facebook โทรเข้ามาสอบถามก็ได้หรือจะติดตามผลงานเราทั้งใน YouTube นี่ฝากกดกระดิ่ง Subscribe ไปด้วยนะฮะหรือใน TikTok เราด้วยเราก็มีช่องทาง TikTok เป็นคลิปสั้นๆไอเดียเล็กๆเกล็ดน้อยๆไว้ให้ดูกันด้วยเช่นกันนะครับขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามใน EP นี้เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปหาผลงานสวยๆมาเป็นไอเดียไว้ให้ลูกค้าติดตามอีกเช่นเคยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ